ทางบิวตี้พาแม่ไปนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องบิวตี้พาแม่ไปนา ย่านาปู่เลยมื้อนี้ แม่นบ่ลูกนะ ฮะ ทางไหน หั่น สิพาแม่หลงทางนะบาดนี้ แม่นบ่ แม่นบ่ พาแม่หลงได๋ ป๊าด สบายดีป้าลุงก่อนนี่ สบายดีป้าลุงก่อนนี่
สบายดีป้าลุง
อีหยังนี่ กินกะแลมนำทางอีก มื้อนี้สิไปไส โดย <laughs> เอาไป ไป ไป ฮอดนาจักเทื่อแล้วมื้อนี้ ไปฮอดนาพอดี ค่ำพอดี ไป กำลังไปนาพ่อปู่แม่ย่าบ่ลูกบ่ น้องบิวตี้ละไปเรื่อย แม่นี่บ่ได้ไปได้แม่นะ แม่บ่ได้เคยไปได้ จะพาแม่หลงเด้อ ออกมาทางท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อ ป้าลุงเบิดคู่ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องวิน้องวิวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะไปนา กำลังเดินทางไปนาพ่อปู่แม่ย่าพี่น้อง น้องบิวตี้พาแม่ไปเลย แม่อยู่แต่เฮือนว่ะ บิวตี้ได้แอบแม่ไป อยากไปนาปู่นาย่ามื้อนี้ ไปค่ะ ต้องบิวตี้พาแม่ไป สิฮอดนามื้อใดนี่เหรอ เที่ยงนี่สิฮอดอยู่บ่นานี่ บ่ฮอด ฮอด หานะ <laughs> สิพาแม่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เคิ่งอยู่เด้ ตอนนี้นะ ยังบ่ทันได้ข้ามห้วยอยู่ แม่นบ่ แม่น เเป็นปีแล้วล่ะ ที่แม่บ่ได้ไปกะ ไปตั้งแต่ปีกายนี่ ไปแต่ปีกายปีที่แล้วนี่ ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปจักเทื่ออยู่ ท่งนี้เพิ่นกะแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท่งนี้สิเป็นท่งติดแคมบ้าน ท่งติดแคมบ้านนี่แล้วเบิดแล้วทางนี้ สิยังแต่ฝั่งห้วยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิใส่ข้าวงันข้าวกลางหลาย ฝั่งนี้ใกล้แคมบ้านก็สิใส่แต่ข้าวโลเนาะ ใส่ข้าวงันบ่ได้นะ เขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยควายใส่ แคมบ้านนี่เพิ่นปล่อยงัวไวพี่น้องเอ้ย อ้าย ฮ้อนแดดแล้ว ฝนตกรินหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดกว่างแล้วมื้อนี้ ฝนตกกะน้ำกะยังหงล่องแหล่งอยู่ ฝนกะหากำลังขาดมื้อนี้แหละ แต่เก่ากะฝนตกริน มาละ บิวตี้ว่าสิย่างฮอดอยู่บ่นามื้อนี้
ฮอดอยู่
ไปแต่เก่านั้นให้ปู่ว่าอุ้มคือย่างฮอดนา ฮะ
ไปฮอดนาอยู่
ย่างฮอดนาอยู่ แม่นบ่ ตัวแม่จัง
ไม่
โอ้ย ตัวแม่แด้นี่ ให้ปู่ยักอุ้ม แต่เก่าคือมีแต่เห็นแต่ขี่บ่าปู่ <laughs> เอ้ย แต่เก่าขี่แต่บ่าปู่ได้ ไอ้บิวตี้นี่ ตัวแม่ ลองเบิ่งว่าน้องบิวตี้สิย่างฮอดบ่เนาะ <laughs> ได้ปวด นอนนานำย่าเด้อ บ่แลงเด้อ นอนบ่นาน่ะ มาอีกซัง ไปที่นา จักบ่จักเพิ่นแล้วแล้วบ่จัก เกี่ยวข้าวแล้วกะ ว่ายังข้าวงันสองไฮ่ว่าซั่น บ่แม่นแล้วได้บ่จัก เพื่อเฮาไปฮอดนี่ก็แล้วพอดีบ่จักนี่วิว
แล้ว
<laughs> แล้วแล้ว แล้วแล้วก็ไปกินต้มไก่แล้วซื่อแล้วมื้อนี้ โอ้ เป็นอะไร ขึ้นมาอยู่เทิงหัวละบาดนี้ ขี่บ่าจะงางจะงางละบาดนี้ โอ้ย ใกล้สิฮอดยังเนี่ย หือ
ฮอดแล้ว
ใกล้ฮอดนาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ตีคือสูงแท้วะ ทันฮอดเคิ่งซ้ำ เอามาทันขวมห้วยอยู่ เบิดแฮงแหละ ให้แม่ ให้ขี่หลัง ขี่บ่าแม่กะโหลกกะโหลกเลย เออ แม่นพาแม่หลงทางบ่จักอันนี้ฮะ บ่วิว แม่นทาง พาแม่หลงทางบ่จักอันนี้บ่
ฮะ
พาแม่หลงทางบ่จัก
อ่ะ
แม่นว่าจับเจือ
โลย
โลย โลยอยู่ หลงทางแน่ๆเลย แต่เบิ่งนี่ บ่ คือนานฮอดแท้นี่
เอาลาดอาย
ฮะ
ลาดอาย
มีหยังเกาะ
ลาดอายแล้ว
นานกาย <laughs> โอ้ย คอเมื่อยแล้วก็อย่าบ่ได้เกี่ยวได้ข้าวมื้อนี้ แม่นบ่วิว เมื่อยแล้วก็สิบ่ได้เกี่ยวได้ข้าวมื้อนี้ค่ะ <sighs> หมอวิวนี่ ว่าแต่เพิ่นย่างฮอดนา บันไดได้ โอ้ย <laughs> บ่ไหว บ่ไหว ใช่ล่ะ ฮะ ทางไหนอาซีบอกมาเลยเนาะ ใกล้ฮอดยังนี่
ทางนี้
ทางนั้น โอ้ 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 ว้า นั่นๆๆ เบิ่ง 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 ทางกะ ทางรถกะฮอดอยู่ดอก พี่น้องเอ้ย แต่บ่มีรถขี่ ทางรถฮอดอยู่ แต่บ่มีรถขี่ซื่อๆ หากำลังหอดห่วยหนึงยังอีกห่วยหนึง บอกให้แม่ย่าใหญ่หน้ามาใกล้ๆเด้อบัดเด้อวิวเด้อ บอกให้แม่ย่าใหญ่หน้ามาอยู่บนใกล้ๆเด้อบัดเด้อ เอามาใกล้ๆเลยมันไกลโพดนี่ แตกคือเต้น
ออนไลน์แล้ว
เอาเงินในแล้ว โอ้โห ไปเกี่ยวเข่าซอยแม่นา ขาเที่ยวไปคอเข่าน้ำแม่นาเด้อ ว่าวิว ขอเข่าน้ำแม่นาเด้อ กกยังวิวดอกไม้ยังวิวงามแน่
ดอกไม้อะไร
ดอกไม้ยังงามแท้นี่ งามแน่นี่
ลาสวยแล้ว อันนี้ดอกไม้ลาหลายมันไม่ลาหลาย
ไม่น้ำลาย
ไม่ลามันไม่
มีรถไฟกับผ่านมาแล้ววิว
อ่ะ
รถคนกับผ่านมาว้าขามาพี่พี่คน ต้นตาล ต้นตาลสับลาบอยู่
ตลอดเลยหาว่าเลยหาไอ้มีมาเลย
มีแต่ต้นตาล
โอ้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 หลายอ่ะอ่ะอู
โอ้ยองหัวแม่จนมุ่นมาแดดนี่ อ้าวต้องย่างแน่ โอ้ย เปลี่ยนน้ำแล้วอ่ะย่างน้ำแน่แบกน้ำแน่แล้วอุ้มตลอดกับบ่ฮอดแล้วไกล มอยเลย ไปแต่เก้าให้อุ้มนะลูก ปูแคก อีหลาอย่าให้คนอุ้มเด้อบัดเด้อ เมื่อยนี่แล้ว พอแขกบ่เมื่อย หูได้จังไดว่าเราบ่เมื่อย
เอาไว้เอาไว้
เรากล้ามใหญ่
เอาข่าวลาย
เรากินข้าวลายโอ้วิวคือบ่กินข้าวลายจะได้ย่างฮอดนา เป็นหยัง โอ้ยใช้มือก่อนลูกใช้มือก่อน เป็นอะไร ไม่ ยาชิอยากไปด้วยบัดเด้อ อยากไป ม่วนบ่จังอยากไปนะ ม่วนบ่จังอยากไป ม่วน <laughs> มาก็ไปน้ำอ่ะ เดินทางต่ออีกพี่น้องเลยยังอีกธงหนึ่ง ข้ามห้วยไปอีกบัดนี้กะ ฮอดหน้าบ่จิต ฮอดหน้านุ้งอิดได้วิว มียังบัน ให้แม่ถือ บ่ใส่หัวฮอนแดดนะ ไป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 ลุยน้ำ มาดิน้ำห้วย ไป เอาย่างพาแม่ย่าง ฟ้าล่มเด้อเด้อ จับมือ เคยไปซัง ว่าเคยข้ามอยู่ อู้ เย็นเด้ เย็นเด้ ไป ขึ้นบ้าน บืนนู่น ปิงจับ
แม่ ไม่
ปิง ปิง ปิงจับ
ไม่
แม่นบ่ ปิงแล้ว อึบ อึบ ลึก โอ้ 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 ขมห้วยลุยห้อง มื้ออื่นอยู่เฮือนเด้อ มื้ออื่นเด้อ อย่าแล้ว แม่ก็ไป ใช่ก็ไปแล้ว เฮ็ดอาจจะถีบแล้วบัด ย่างดีๆ <laughs> เมื่อยวะ เอาย่างไวแท้นั่น ย่างไวแท้ งวง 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 วิว ใช่นี่ ฮอดแล้วนาหญ้าน่ะ แค่นาหญ้าน่ะ ฮะ สิฮอดบ่ได้ให้ย่างไวบัดนี้ ปะแม่กุนๆ ผู้ สิฮอดบ่ได้แฮงไวบัดนี้ ถ่าแน่ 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 โอ้ย ถ่าแน่ อุ้ย หาขี้ตมนะ เพิ่นสิลงได้บ่ เอาตมบัดนี้เฮ้ย ใส่เด้ นาไผเด้นี่เฮ้ย นาไผนี่ ไผ ผู้ ผู้ ไอ้วิ ผู้ ไอ้วิก็ไอ้นิวมาหลังผู้ เท่าผู้น่ะ แล้วเบิดแล้วเด้นี่ แล้วเบิดแล้ว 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 ป้าแถวเฮาขุดกบปีกายนี่นั่น วิว น้ำยังบ่บกเลยนะ แถวนี้เฮาขุดกบปีกายนี่ เออ น้ำบ่ได้บกเลยนี่ เฮาขุดกบปีกายนี่ ป้าเถอะ ไถ ย่านน้ำ น้องวิตี้ย่านน้ำ จะไปย่านซ้าง ลุยแล้ว น้ำห้วยเมื่อกี้นี้แห้งเลิกแล้ว ไป ไปย่างดีๆ เออ น้องบิวตี้เก่งก็ดี นี่ย่างฮอดนาแม่ย่านี่ วะ เก่งก็ดี นี่ <laughs> อีหยัง
งุ้มหนองน้ำมาได้งุ้มหนองน้ำ
มาแต่ไส
มาแต่งุ้มหอย หอยกันนี่
โอ้ย คือเอาหน่อยแท้
มันบ่มี หนองนี่ยังบ่ได้งุ้ม
หนองนั่นนะหนึ่งหน่วยใหญ่
หาบ่เห็นน้ำมันเลิกโพด
น้ำเลิก
เออย่าเราบอกว่าบ่ให้ลงถาป้าไปก่อน
ป้าใช่
ป้าก็สิไปป้าอ้วน
ไปงุ้มหอย
เออไปถ่ายนอนก่อน
บ่มีทางจะนอน บิวตี้มาขนาดนี้แล้วจะคิดว่าจะนอนอยู่บ่ เฮ้ยได้ยินเสียงไผฮะ โอ้ยแม่นบ่ โอ้ย หูดีแท้วะ เอาเลยนุ้ยเอาเลยกัดตัวอะไรก็กัดเลยมื้อนี้ กัดตัวใหญ่ๆเลย กัดไก่กัดตัวใหญ่ๆครบตัวใหญ่ๆแล้วจะได้ต้มเลยนี่อย่าไปครบเลยตัวน้อยๆนะ น้ำใส่เด้พอได้ให้ตกนะน้ำตื้นหนึ่งชิบะตก บ่ เฮ้ย เกือบค่ะ รุดแล้วก็ดึงถิ่มรถมันสายแล้วนี่ซื่อเอ้ย ด่า โอ้ยเปิดจีฮอดเนาะวิว บ่ได้มาปีเดียวหนึงกับต้นไม้ก็ใหญ่บ่ได้ผู้ มาหากินต้มไก่เนาะ ไป
จะไปงุ้ม
เปิดจีฮอดเนาะวิว2-3 ชั่วโมงย่างทั้งย่างทั้งอุ้ม กิบน้อย อันนี้ว่ากิบหน่อย จมกิบหน่อยกิบหน่อยอยู่ น่าจะไปงม
ยังสิไปอีกอยู่
มันบ่ได้สิไปอีก
มาให้ป้ากินได้ปะ ป้ากินได้ปะ เออ
บ่ไปหนองเก่า
โอ้ยเป็นน้องอันหน่วยใหญ่แม่งุ่มกับประเดชอีกายนี่
มือเหมาเท่าไหร่มึง
เข้าไป
โอ้ยหน่วยช้ำนี่ช้ำนี่งุ่มกับลาปีกายนี่หอยนะ
แม่เอ้ยเข้าไปนะมีแต่
กินไปพี่ มาจื้อกันอยู่บ้านไหมฮะ อันนี้บอกกิบน้อยกิบน้อยหาอยากมาหาแต่กิบน้อยนะอ่ะเป็นลมมุ้ยมันได้ไหม เอ้าเกี่ยงมาค่ะ
ญาติแม่
อ่ะนั่งลงนั่งลงปะลุง
มันนั่นอยู่ไอ้วิวน่ะเฮาอยู่เฮาย่างก็ได้อยู่บัดโตผู้ผานี่แล้ว
โอ้ จนยืนแล้ววันนี้ ย่างจ้าย่างจ้านะยังไม่ย่างแล้ววันนี้ บอกกิบ
ยัง
เออจับน้องย่างฉันแน่น้องจะย่างไว้ ว่าดูคืองั้นแท้นี่ฮะ ຄືງັນແທ້ເນາະ.
ກໍຍັງບໍ່ເປັນ ມີແຕ່ມັນ ມັນ
ມີແຕ່ມັນມຶມໆ ມຶມໆນຳເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຊິ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ອັນພາຍ່າງຕິ?
ມີແຕ່ມຶມໆ ມຶມໆນຳແມ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຈ້າເອ ທຸຈ້າຢູ່ ທຸຈ້າຢູ່ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າດູ. ເອື້ອຍກະກິບນ້ອຍ ກິບນ້ອຍຢູ່ ໃຫ້ຢາກມານຳປູ່ວ່າ ລາວກໍເມື່ອຍອຸ້ມຄືກັນແລ້ວ ແມ່ກໍຍັງເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນເພິ່ນຊິຮອດ.
ນັ້ນແຫຼະ ພູຜາ ຢູ່ພູຜານະ.
ບໍ່ ເຮັດຂີ້ຮ້າຍແທ້ເຮີ້ຍນະ. ຮະ ເບິ່ງແນ່ແກ້ມນະ ໂອ້ຍ.
ແພ້
ແພ້ ແພ້ ແພ້ນະ. ຈັດການແມຜູ້ພາ.
ມາ
ແນ່ເຮີ້ຍ ລາວກໍຢາກນັ່ງຄືກັນເຮີ້ຍ. ອ້າ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນແຕ່ເຫິງກໍຍັງຈື່ຢູ່ນີ້ມະ.
ໃຊ້ຖົງກໍໄດ້ກິນ.
ມ້ຽນແດ່ເບິ່ງ.
ມັນມີໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນແຕ່ເຫິງກໍຈື່ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ກິບ.
ບິວຮ້ອນມັນນະ.
ແກ້ວິວໂຕກະ
ແກ້ແລ້ວ.
ແຄ່ເຂົ້າໄວ້ໃສ່ ອັນນັ້ນບໍ່ກະສອບ ອັນນັ້ນເນາະ.
ມັນຕາລາງແລ້ວ.
ອັນນີ້ເຂົາປູກບໍ່ເທິງນີ້
ເທິງນີ້ເຂົາປູກ ເນາະ ຕາລາງ
ບາຢັນ.
ເຂົານີ້
ບໍ່ມີແລ້ວ
ວິວແນ່ ຫາມແລ້ວວ່າເບິດແລ້ວວ່າ.
ສະບາຍດີນະລູກ ສະບາຍດີປ້າລຸງແນ່.
ເອົາເດີ ອັນນີ້ປ້າລຸງດ້ວຍ.
ໄປ
ເອົາລະ ມາລຳກ້ອຍນີ້ ມາລຳ
ຂໍໂທດໄວ້ ບິວເອີຍ ແດ່ເອີຍ.
ເຮັດໄດ້ ຜ່ອນຢູ່ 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 ຄືຜ່ອນເກັ່ງແທ້ກໍພໍນະ ຜ່ອນຢູ່ຫະ ຜ່ອນຢູ່ຫະ ຜ່ອນຢູ່.
ຂໍໂທດ ບິວ ຂໍໂທດເດີ
ນັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ
ບິວ ຂໍໂທດເດີ ວ່າຊິ.
ເຫັນບໍ່ນະ?
ມາໜ້າແມ່ໂອມບໍ່ວິວ?
ມາຫັ້ນແຫຼະ ມາໄລ່ງົວລາວຊິແມ່ນໄງ.
ຮະ?
ມາໄລ່ງົວລາວຢູ່.
ຫາກໍມາຮອດທີ່ນີ້ແຫຼະຂ້ອຍກໍ
ນີ້ຫຍ້ານັ້ນເວົ້າຢູ່ວ່າ ຫຍ້າຄືຫາງມາແຄ່ນີ້ຫວາ. ອ້າ ອາ ທຸຈາດູ ທຸຈາຢູ່ ທຸຈາຢູ່ ກິບນ້ອຍເອີຍ ອາຈາເອຢູ່. ຫຶ
ຕົກເດີ ຕົກເດີ ຄັນໄດເດີ.
ໄປເມືອ ໄປ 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 ເມືອບໍ່?
ແມ່ຊົງແພໃຫ້ໄດ້ນີ້
ເມືອບໍ່? ກູສັ່ງອັນນີ້ ກິນອັນ ອັນປູ່ອະນຸວ່າກໍລັດເອົານຳໄລ່ວ່າຢາກໄດ້ອັນຫຼາຍລົດ ເອົາບໍ່ນ້ອງໃຫ້ໄດ້ ທຳແດ່ໃຫ້ໄດ້ຫວາ.
ບໍ່ວິວ ໂຕວ່າຈະກິນນະ
ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ
ກິນສອງກ່ອງບໍ່?
ວິວ ໃຜລັກກິນນົມແຫຼະ?
ຊື່ແທນແນ່ນີ້ ຊື່ແທນແນ່ນີ້ ຕ້ອງແທນແດ່ແນ່ນີ້ ຕ້ອງແທນເດີວ່າ ພໍແຂກມາບອກວ່າ ແລ້ວໃຫ້ບິວແທນແດ່ເດີວ່າ.
ລັກກິນນົມແຫຼະ.
ແກ້ມຢູ່ເດ້ຮະ
ກິນເກັ່ງແນ່ ແຕ່ນີ້ກຳລັງ
ໄດ້ເດ້ ກຳລັງຊິເປັນສາວກ້ານເດ້.
ບໍ່ມີແອວແລ້ວ ພອນບໍ່ໄດ້ງາມແລ້ວບັດນີ້ນະ. ລົງມາ ຕົກນະຫະ.
ແມ່ກໍຂຶ້ນໄປຍັງ ໂອ້ຍ ບາດນີ້
ເອີຍ ໄປພອນປ້າລຸງເບິ່ງດ້ວຍຫະ ມີແອວພອນງາມບໍ່ ພອນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດ້ວຍຫະ.
กินหลายวะ ฟ้อนงามอยู่บ่
ฟ้อนงามเด้ ลูกฟ้อนงามกว่าลงมาเด้
ลูกช้างเป็นหยังถึงโตใหญ่ ลูกไก่เป็นหยังถึงโตน้อย
ลงมาพ่อ ลงมา
ลูกช้างเป็นหยังถึงโตใหญ่
ลงมาลูก
ลูกไก่เป็นหยังถึงโตน้อย คิด คิดแล้วปวดหัว คิด คิดแล้วปวดหัว คิด
นั่น นั่น ผู้นี้กับผู้นี้นะ ผู้นี้กับผู้นี้นะ
คิดแล้วปวดหัว คิด คิดแล้วปวดหัว คิด
เออ อะ ดึกถ้าเก็บบ่ พี่น้องเนาะ เพิ่น น้ำหนองเพิ่นกะคัก อันนี้ต้นดู่ต้นไม้เพิ่นน่ะว่าเป็นแถวอยู่พี่น้อง มีแต่กกดู่เบิดเลยนะมันนี่พี่น้องเอ้ย อ้อมคันหนองสระเลย ผมมีแต่ต้นดู่น้อยเบิด บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มันฮ่มต้นไม้แถวนี้ มันโดดฮ่มคักเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องวิก็สิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักสิได้จักพรจักใดแหละ กองเฟืองเพิ่นกะบักใหญ่ เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลงไปเกี่ยวข้าวก่อน เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีผู้คู่ทุกคนเด้อ